วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นำผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร วิทยาลัยเสนาธิการทหาร วิทยาลัยการทัพบก วิทยาลัยการทัพเรือ วิทยาลัยการทัพอากาศ โรงเรียนเสนาธิการทหารบก โรงเรียนเสนาธิการทหารเรือ และโรงเรียนเสนาธิการทหารอากาศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานปริญญาบัตร วุฒิบัตร ประกาศนียบัตร และเข็มวิทยฐานะ ทั้งนี้สถาบันการศึกษาทางทหารชั้นสูง มีความมุ่งหมายให้นักศึกษาได้เพิ่มพูนความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในในวิทยาการสาขาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ เพื่อให้สามารถประเมินและกำหนดยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์ทหาร อำนวยการปฏิบัติการร่วม และสามารถปฏิบัติหน้าที่นายทหารฝ่ายเสนาธิการของกองทัพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผู้สำเร็จการศึกษารวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยหก คน โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราโชวาท แก่ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษา เพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติงานในหน้าที่ เพื่อความมั่นคงของประเทศชาติและประโยชน์สุขของประชาชน
การรักษาและสร้างเสริม ความมั่นคงของประเทศนั้น จะประสบผลสำเร็จได้ด้วยการร่วมแรงร่วมใจของทุกคนทุกฝ่าย ที่ปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างเต็มกำลัง ความรู้ความสามารถ ให้งานทุกด้านของชาติ ดำเนินก้าวหน้าพร้อมกันไป ท่านทั้งหลายซึ่งเป็นผู้ บริหาร ระดับสูงของหน่วยต่างๆทั้งฝ่ายทหารและพลเรือน จึงจำเป็นต้องเข้ารับการศึกษาอบรมเป็นพิเศษ ในสถาบันการรักษาความมั่นคง ระดับสูงของชาติ เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในศัพทวิทยาการ เกี่ยวข้อง กับการรักษาความมั่นคงอย่างถูกต้องตรงกัน จนทำให้แต่ละคนสามารถปฏิบัติงาน ในหน้าที่ของตน ให้ประสานส่งเสริม กับงานของทุกคนทุกฝ่าย ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นเอกภาพ ถ้าทุกท่านพร้อมใจกันปฏิบัติดังนี้ ด้วยความอุตสาหะเข้มแข็ง ความรอบคอบ ระมัดระวัง และความสุจริตบริสุทธิ์ใจ โดยมีความมั่นคงของประเทศชาติและผลประโยชน์ของประชาชน เป็นเป้าหมายร่วมกัน ก็หวังได้ว่าชาติบ้านเมืองของเราจะดำรงมั่นคงอยู่ ด้วยความวัฒนาผาสุกตลอดไป